สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาทุกคน วันที่ 28 นะคะทุกคนค่ะ มีนาคม 2568 พี่น้อง วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 26 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนวันที่ 26 จับคู่หลุดนะคะ ทุกคนค่ะดูค่ะทุกคนจะให้เด่น 0 และ 1 มา 6 6 2 6 1 6 นะคะ ทุกคนเด่นมา 1 ทุกคนค่ะ เก้าใจกลับหัวเป็น 6 พี่น้อง <laughs> โอ้ยนะคะ ทุกคนจับคู่หลุดนะคะ ทุกคนค่ะเด่นมา 1 นะคะ เลขเด่นประจำวัน 4 กับ 9 หลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนวันพุธ ทีนี้นะคะ เรามาดูวันที่ 28 วันที่ 28 นะคะ ทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ วันนี้ใจได้อยู่ที่ 9 และ 4 พี่น้องในตัวเด่นของวันพุธนะคะ ทุกคนค่ะตัวเด่นประจำวัน 9 และ 4 นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนเป็นการจับคู่ระหว่าง สถิติงวดล่าสุดนะคะ ทุกคนแล้วก็คู่ตัวเด่น แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้าไม่หลุดคือกันทุกมือนะคะ ทุกคนค่ะบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลย ถ้าท่านชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ลาวพัดใจกับลาวสตาร์ใจตุยนะคะ ทุกคนตุยเกือบทุกวันพี่น้อง ไม่รู้จะตุยไปถึงไหนนะคะ ทุกคนคะแต่ก็สู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนเรามันเลือดนักสู้สักวันก็ต้องเข้ารัวๆนะคะ ทุกคนหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นนั้นอย่างที่ใจปรารถนานะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะ 9 นะคะ 9669 9119 9229 9449 4 ค่ะ FC ค่ะ 4664ย่านเก้ากับหัวพี่น้องกันไปก่อน 4664 4224 4114 4774นะคะทุกคนค่ะเพิ่นมักสิมาปองขาดของเฮาเด้อพี่น้องเลขนี้นะคะทุกคน ก็เลยกันไปก่อนพี่น้อง เอาคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ FC ขา9449คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะทุกคนค่ะวันศุกร์นะคะทุกคน มักเนาะค่ะทุกคน4774นะคะพี่น้องค่ะมักตามได้บ่มักให้ผ่านพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอยู่ที่6กับ1นะคะทุกคนวันศุกร์เบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะ FC ขา6กับ1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะเป็นยังไงคะมีคู่ไหนชอบหรือไม่ แล้วก็ทุกคนตัววันนี้ตอนนี้นะคะทุกคนเลขไม่นิ่งนะคะทุกคนขาหลุด สะส่วนมากนะคะทุกคน ถ้าท่านอยากตามก็ค่อยตามนะคะทุกคนค่ะ อย่าตามเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเลขบ่นิ่งเลขไม่นิ่งนี้ใจไม่ค่อยอยากให้ซื้อเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันหลุดหลายพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่28มีนาคม2568วันศุกร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ